ทุกคนนี่ค่ะตอนนี้ซันมาให้ดูนะคะ โกดัง
นี่น่ารักมากร้านน่ารักมากเลย ดูดิ เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง ซันเลิฟ Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวนะคะ มีความเขินอายนิดหน่อย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนคะซันจะมาแชร์นะคะ เจลนะคะว่านหางจระเข้นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก่อนอื่นนะคะซันฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องนะคะ channel ของซันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเจลว่านหางจระเข้กันค่ะ นี่นะคะ นี่คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ที่ซัน recommend นะคะว่าใช้ดีมาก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 เลยนะคะ ตัวนี้นะคะคือชีววิถีนะคะ Aloe Vera Gel นะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนตัวนี้ซันลองใช้แล้วดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวที่มีผดนะคะ ใช้ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนซันลองใช้กับตัวเองนะคะ คือแบบว่า เป็นสมุนไพรจริงๆ กลิ่นคือแบบว่า สมุนไพร <laughs> คือใช้แล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกดี กับตัวเองแล้วผิวก็ดีด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวซันจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่เขาจะเป็นเจลใสๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่จะเป็นเจลแบบว่าเดี๋ยวซันลองปัดเป็นเจลใสๆแบบนี้เลยค่ะ คือธรรมชาติสูงมาก <laughs> ธรรมชาติสูงมากคือไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้เลยเจลใสๆนะคะ แบบทาลงบนผิวหน้าเราคือสบายหน้ามากเลยค่ะ ยิ่งแบบตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ ทาแบบว่าก่อนนอนนี่คือแบบ ผิวสิวลดด้วยนะคะ แบบดีมากอันนี้ซันเลยแบบ ต้องมารีวิว นี่นะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะซันซื้อใน CJ นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ มีทั้งใน CJ นะคะ ในเซเว่นก็มีนะคะ แล้วล่าสุดนะคะ ของชีววิถีเนี่ยซันเห็นนะคะ คือมีแบบซองด้วยนะคะ ออกมาเป็นแบบซองนะคะ ทุกๆคนสามารถแบบไปลองใช้ก็ได้นะคะ ออกมาเป็นเจลว่านหางจระเข้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแบบซองซันไม่แน่ใจเรื่อง rate ราคานะคะ น่าจะประมาณ 19 หรือ 29 บาทต่อ 1 ซองนะคะ เป็นซอง เป็นเจลซองๆมานะคะ แบบในCJ นะคะซันเห็นใน CJ นะคะ ก็เซเว่นอาจจะมีหรือเปล่าอันนี้ซันไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือ recommend นะคะทุกคนซันซื้อมาในราคา 60 บาทต่อ 1 กระปุกนะคะ อันนี้ซันซื้อมาใน CJ นะคะ แต่ว่าเขาจะมีลดอยู่เป็นช่วงๆนะคะ ซึ่งซันไปก็แบบไม่ตรงสักทีอะไรเงี้ย ได้มา 60 บาทเลยนะคะอ๋อใน Tesco Lotus ก็มีนะคะ ใน Lotus ก็มีนะคะซันเห็นนะคะ ใน CJ 7 Lotus นะคะ มีนะคะสำหรับชีววิถี Aloe Vera Gel ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆจริงๆนะคะ อันนี้ซัน recommend เลย อันนี้นะคะ เขาบอกว่า no fragrance นะคะ แล้วก็ no color นะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสีนะคะ นี่ตัวนี้นะคะมาในปริมาณ 100 กรัมนะคะ นี่ตัวนี้มาในปริมาณ 100 กรัมนะคะทุกคน นี่อยากให้ทุกคนได้ไปลองนะคะ ใช้ดีจริงๆ ทุกคนนี้ใช้ดีเลยคอมเมนต์เลยก็สำหรับวันนี้นะคะซันขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบมาชมซันนะคะ แล้วก็อยากขอกำลังใจนะคะ ช่วย subscribe ให้ช่องของซันด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะซันขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ซันขอฝากช่องของซันนะคะซันเลิฟ Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวนะคะไว้กับทุกคนด้วยนะคะ มีคำแนะนำติชมนะคะ หรือว่าอยากให้ซันแนะนำผลิตภัณฑ์ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะซันขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย